ชื่อนาย Daechopol เสนามนตรีกำลังศึกษาที่วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์วันนี้จะมาออกแบบวงจร Astable กันครับ
ลองมาใส่นี่ลองมาใส่
นี่คือแบบวงจรนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับหนึ่ง ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งครับ อาร์ หนึ่ง ตัวต้านทาน สามสิบห้า กิโลโอห์มครับ อาร์ สอง ตัวต้านทาน สามสิบ กิโลโอห์มครับ อาร์ สาม เราจะมาหากันต่อครับ ตัวเก็บประจุ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์
ตรงนั้น
อะไรจุดแปดสองแปด
อืม
ครับ ต่อไปมาดูวิธีหาค่า อาร์ สาม กันนะครับ เรากำหนด F เก้าร้อย เฮิรตซ์ครับ ก็ F เท่ากับหนึ่งส่วนสอง อาร์ ซี เอา แทนค่า F เป็น เก้าร้อย เท่ากับหนึ่ง ส่วนสองคูณ R คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมโครฟาราดครับ
อืม อืม
เรา ย้าย R แทนที่
สี่จุดห้า
เก้าร้อย ครับ
หรือสี่
จะได้ หนึ่งส่วนสองคูณ เก้าร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบหกครับ
หนึ่งสองสามสี่
เท่ากับ
ห้า
หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังหก
หนึ่งสองสามสาม
เป็น
อืม
สี่ห้า
ส่วนสิบแปด เท่ากับ หนึ่งล้าน
เลข
หารสิบแปดนะครับ จะเท่ากับ
ขีดสองทีนี่เลขมันเปลี่ยนเยอะเลยนะ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอห์มครับ อาร์ สาม เราจะได้ ห้าสิบห้าจุดห้า เค โอห์มครับ
อย่าเปลี่ยนดิ
ต่อไปมาดูวิธีการต่อนะครับ
ผมคิดด้วย
เอา
อย่าคิดนานลองเปลี่ยนดู
เอา ห้าสิบห้า เค ที่เราหาได้
อ๋อเรียนเรียนเรียน
ต่อเข้าที่ช่องที่สอง
กูไม่เข้าใจกูงง
ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่ง ซึ่งเราไม่มี ห้าสิบห้า กิโลโอห์มนะครับ เลยต้อง ต่อ อนุกรมกันครับ
โอ้บอก
เอา ห้าพัน เค อนุกรมกับ
เอาดูดูดู
ห้าสิบ เค ครับ แล้วก็เอา ห้าร้อย โอห์ม อนุกรมกับ ห้าพัน เข้าที่ช่องที่หก ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งครับ
นี่
ขออภัยครับ เข้าช่อง อะไร ช่องที่หกครับ
อ่ะ
รถตัวข้ามบ่
เอา
อืมเดี๋ยว
ต่อไป
มันหน่อยลง
เอา สามสิบสามเค
ก็ต้องเอามาเปลี่ยนดูตัวที่หนึ่งก่อน
ต่อเข้า ช่องที่หก ซึ่งเราไม่มี สามสิบสาม เค ครับเลยต้องต่ออนุกรม
เปลี่ยน
ขออภัยครับไม่มี สามสิบห้า เค เลยต้องต่อ สามสิบสาม เค อนุกรมกับ สองร้อย
กูสิให้มาดิ
โอห์มครับ
สิให้
นี่ไงเนี่ย
อันนี้ก็สอง
หลายเยอะเกินไปแล้วครับ
สองร้อย
เองอย่าขี้เกียจลดลงไปสิ
โอห์ม อนุกรม
ถ้าลดลงเราต้องเพิ่มตัวต้านทาน
ต่อเข้าช่องที่สามของ
เอา
ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งครับสองร้อยโอห์ม
เราทำหรือยังนี่
ผมทำแล้วผม
เปลี่ยนไปตัวหนึ่งปุ๊บจะเห็นเลยถ้าใส่
เอ้ย
เมื่อกี้ใส่ร้อยหนึ่งถ้าใส่ร้อยห้าสิบมันจะขึ้นหรือลงเองไปใส่ดู
ไปสามสิบ เค
มันลงครับ
มันลงครับ
ลงแสดงว่ามันลงมามากใช่ไหม
ต่อเข้ากับ
ครับ
ก็ต้องถอยสวนทางลงไป เออ ต้อง
ให้เหลือเจ็ดเจ็ดร้อยยี่สิบนาโน
ลองดูจะเห็นเลย
ต่อเข้ากับ
เจ็ดสิบเค
สามสิบห้ากิโลโอห์ม
ให้เหลือเจ็ดสิบเค
ใส่มากมันเพิ่มจะ
ลงกาวครับ
หกสิบเก้ามันก็ออกเท่าเดิม
ลด มันเป็นงานที่ครู
เอาตัวเก็บประจุศูนย์จุด
หกสิบเก้าเคก็ออกเท่าเดิม
ให้เรา
ศูนย์
เอา
ลอง
หนึ่ง
แค่ห้าสิบก่อนไหม
ไมโครฟารัดต่อเข้า
อืม
เอาลอง
ช่องที่สอง
ลองดูลองดูเองเขียนไว้ในกระดาษด้วย
ของไอซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งแล้วต่อลงกาวครับ
ใส่ครับ
อืม
จากเดิมห้าร้อยเปลี่ยนเป็นหกร้อยมันจะขึ้นหรือลงก็รู้ทิศทางแล้ว
เดี๋ยว ไฟสองเฟส
ก็ลองเอาค่าน้อยมาใส่ดู
กาวต่อเข้ากาวครับ
เอาเหรอ
เอาลบต่อเข้าช่องที่สี่ สี่ เข้าช่องที่สี่ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งครับ
ปีเนี่ย
บวกเข้าช่องที่เจ็ด ของ ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เป็นแบบสองร้อยห้าสิบ
ต่อไปมาดูผลการทดลองกันนะครับ
เจ็ดร้อยเคครับเจ็ดร้อยเฮิร์ตซ์
แล้วมันได้กี่เฮิร์ตซ์อ่ะ
คีบ ไฟ
สูงสุดผมได้หกจุดหกถ้าเลยไปอีกนิดนึงมันจะเป็นมันจะลดลง
บวกกับลบเข้าชุดไฟสองเฟสนะครับ
ครับ
เอากาวสโคปต่อเข้ากาวครับ
ส่วน หนึ่งมันจะเหลือมันจะลดลงครับอาจารย์
แล้วบวกจากสโคป เข้า
มันหกร้อยสี่ห้ากับเจ็ดร้อย
สามสิบห้าเคกับ สามสิบ เค ครับ
อันนี้ที่เราตั้งไว้ครับเจ็ดร้อยเฮิร์ตซ์ แต่ผลออกมามันเป็นตัวนี้ครับ
จะได้รูปคลื่นมาอย่างนี้ครับ
ออกมาเป็นตัวนี้
แล้วมึงปรับให้ใกล้เจ็ดร้อยอีก
ช่องที่ได้จะได้หนึ่ง
ปรับแล้วก็ได้ตัวนี้ครับหกหกหกจุดหกหก
สอง
หกก็นี่มันใกล้กว่าสี่สิบห้าใช่
สองจุดสองครับ
ครับ
ไหม
ได้
หกหกต่างกันเจ็ดร้อย
สองจุดสอง
ผมลดหนึ่ง
กี่โอห์มอ่ะ
วิธี
หนึ่ง เค ครับลดไปหนึ่งเค
อ้าวเป็นเคไม่ได้มันเคมันก็โดดแรงนี่ต้องเป็นโอห์มสิบยี่สิบห้าสิบสิ
ดูความถี่ครับ ช่องเราจะได้ สองจุดสองแล้ว time deep เราปรับไปศูนย์จุดห้า
เป็นเคมันพุ่งนี่ ต้องเอา หน่วยสิบร้อยนี่
แล้ว เอา สองจุดห้า
เลข พันมันก็ เออให้
สองจุดห้า คูณ
รู้วิธีอะไรหน่อยดิ
เอ้ยขอไป สองจุดสอง
มัน
คูณศูนย์จุดห้า
เหมือนกึ่งเหล็กอ่ะกึ่งสิบมิลยี่สิบมิลเนี่ย
จะ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ F เท่ากับหนึ่งส่วน T
เปลี่ยน ไปที่ความเร็วรอบแรงๆก็พัง
เอาหนึ่งพัน มาคูณกับ
รอบก็
หนึ่งจุดหนึ่ง จะได้ความถี่ ตามนี้ครับ เก้าร้อยเก้า เฮิรตซ์ครับ ก่อนจะจบการนำเสนอขอขอบคุณอาจารย์วิศาสตร์ปัญญาด้วยครับ ที่ให้ความรู้และสอนเกี่ยวกับวงจรนี้ ขอบคุณนายวรยุทธ์ชัยศิลาที่ช่วยอัดคลิปให้นะครับ ขอบคุณครับ